สวัสดีทุกคนค่ะ ก็กลับมาพบกับคลิปไพ่โหราศาสตร์ประจำรายเดือนกันนะคะ คลิปนี้เป็นของเดือนสิงหาคม 2018 เป็นของชาว คนที่เกิดวันพฤหัสบดีนะคะ การดูดวงเนี่ยเป็นการอ่านตามหน้าไพ่ทั้งหมด ไม่ได้ดูส่วนตัว ก็อาจจะมีคนบางคนที่ตรง บางคนก็ไม่ตรงนะคะ และการที่เตือนในสิ่งที่ไม่ดีเนี่ยให้ถือว่าเป็นการบอกเหตุการณ์ล่วงหน้า ก็ขอแนะนำหลักธรรมะเช่นหลักพรหมวิหาร4หลักทิบาท4มรรคมีองค์8หรือหลักธรรมะที่ทุกคนได้ยินค่ะนำมาใช้ในชีวิตประจำวัน เพราะว่าหลักธรรมะต่างๆเหล่านี้ สามารถช่วยคลี่คลายปัญหาความทุกข์ต่างๆได้นะคะ เดี๋ยวทีนี้เรามาเลือกไพ่กัน 12 ใบ 12 ใบคือ 12 ตำแหน่งนะคะ เราได้ไพ่ครบแล้ว 12 ใบค่ะ เดี๋ยวเรียงตามหน้าไพ่กันค่ะ เรามาดูตามหน้าไพ่กันนะคะ ใบแรกเป็น ตำแหน่งของตัวตนคุณเลยเนี่ย มีดาวอาทิตย์ ดาวพุธ ดาวศุกร์ แสดงว่า ในเดือนสิงหาคมเนี่ย คนที่เกิดวันพฤหัสบดีเนี่ย คุณเนี่ย จะ เรียกว่า มีโชค มีลาภเกิดขึ้น ได้จากเรื่องของการทำงานคุณเองนะ โชคลาภด้วยนะ และก็ได้จากการที่คุณ เดินทางติดต่อสื่อสาร หรือการใช้สื่อต่างๆ รวมกัน คนที่ทำเกี่ยวพวกออนไลน์เนี่ย มันจะมี สิ่งดีๆเข้ามาหาคุณแล้วกัน อาจจะเป็น ยอดเงิน ยอดวิวก็ได้ สำหรับคนที่ทำออนไลน์นะ แล้วบางคนเนี่ยอาจจะได้เป็นของกิน ของใช้ ของสวย ของงามก็ได้นะคะ สำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสบดีนะ ก็ถือว่าในเดือนนี้มีสิ่งดีๆเกิดขึ้นกับคุณด้วย ได้จากการงานแล้วได้จาก การติดต่อ ต่างๆ รวมถึงคำพูดคุณเองก็เป็นเงินเป็นทองเหมือนกันนะ ทีนี้ดูที่การเงินกันบ้าง การเงินของคุณเนี่ยเป็นดาวอาทิตย์ดาวจันทร์ดาวศุกร์ การเงินคุณก็ได้จากการงานคุณส่วนหนึ่งละ แล้วก็ได้จาก สถาบันการเงินไหม อาจจะมีใครไปกู้หรืออะไรเงี้ย สถาบันการเงินก็ได้ค่ะ หรือได้จากที่คุณทำมาค้าขายกันน่ะ เพราะว่าใบแรกมันเกี่ยวพวกออนไลน์เนี่ย คนที่ทำออนไลน์เนี่ย คุณอาจจะได้เงินทั้งกลางวันทั้งกลางคืน คือบางคนน่ะ ขายของอ่ะทั้งกลางวันทั้งกลางคืนก็มีเนาะ หรือบางคนได้ค่าโออะไรออกอ่ะ ที่คุณ ทำงานกัน ก่อนหน้านี้ร่วงเวลาเงี้ยก็ได้เหมือนกัน แต่ ก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของ การใช้จ่าย บางทีอ่ะเรามีการใช้จ่ายฟุ่มเฟือยเกิดขึ้นก็ได้ค่ะ อาจซื้อเช่นของสวยของงาม บางคนนะของกินของใช้ หรือใช้จ่ายในการเดินทางต่างๆเนี่ย ต้องระมัดระวังนิดนึงว่าอาจจะมีบางคนที่ การเงินติดขัดหมุนไม่ทันอย่างเงี้ย อันนี้นะ ถ้ามีนะในบางเคสน่ะ คุณยังจะได้ผู้หลักผู้ใหญ่ให้ความช่วยเหลือ หรือมีเพื่อนฝูงคุณเนี่ย ให้ความช่วยเหลือตรงนี้ก็ได้มั่ง อาจจะทำให้การเงินที่คุณมีอยู่ มันไม่เกิดการติดขัด มีการมีเงินเข้ามาหมุนเวียนได้เหมือนกันนะคะ ทีนี้ก็เตือนเรื่องการเงิน การเงินนะคิดว่าคนที่เกิดวันพฤหัสบดีเนี่ย ถ้าคุณปัจจุบันคุณเงินเก็บเนี่ย คุณก็มาถูกทางแล้วนะ แต่ใครถ้ายังไม่มีเงินเก็บเนี่ย ต้องกลับไปดูวิธีการใช้เงินแล้วนะทำไมไม่มีเงินเก็บ เพราะเงินเก็บจะเป็นประโยชน์ต่อคุณเองในภายภาคหน้านะคะ เวลาคุณเกษียณคุณมีเงินเก็บเนี่ยคุณไม่เดือดร้อนละ มีเงินให้ใช้จ่าย แต่ถ้าคุณเกษียณแล้วคุณไม่มีเงิน ไม่มีลูกหลานดูแล ไม่มีญาติพี่น้องดูแลเนี่ย มันก็จะเป็นปัญหาคุณเองได้เหมือนกัน ก็ลองไป พิจารณากันดูนะ ส่วนใครรายจ่ายมากกว่ารายรับ ก็ทำบัญชีรายจ่ายรายรับ แล้วดูที่บัญชีรายจ่ายคุณมีค่าใช้จ่ายฟุ่มเฟือยเกิดขึ้นไหม ก็ที่เห็นเนาะการเสี่ยงโชค อันนี้คือเราไม่ว่ากันทุกคนมีสิทธิ์เสี่ยงโชคกันทั้งนั้น แต่ถ้าในพื้นเดิมของเราเนี่ย ไม่มีโชคจากการเสี่ยงโชคเนี่ยคุณซื้อลอตเตอรี่ไม่ถูกนะ นอกจากเวลาดาวจรไปอยู่เรือนราพะคุณมีโชคจากการเสี่ยงโชคก็จริง แต่ก็ไม่ได้สักทุกคนนะคะ บางคนเป็นของกินของใช้ของสวยของงามก็ได้นะ ก็เลยมองว่าลองไปตัดเงินส่วนนี้ดูไหมมาเป็นเงินเก็บสักส่วนหนึ่ง แต่ทุกคนก็ต้องบริหารจัดการกันนะคะ เพราะว่าค่าใช้จ่ายของคนไม่เหมือนกันนะคะ ทีนี้ตำแหน่งสาชาบ้าง สาชาหมายถึงเรื่องของเพื่อนฝูงคุณเอง คนรอบตัว สังคมรอบตัว การติดต่อสื่อสาร รวมถึงสื่อออนไลน์ การเดินทาง การประสานงาน ประชาชน ลูกค้า การสังสรรค์ก็ได้ ทีเนี้ยถ้าตามหน้าไพ่มีเป็นดาวอาทิตย์ อังคาร พระราหู ก็มองว่าอาจจะเป็นเพื่อนคุณเองก็ได้ค่ะ หรือตัวคุณเองก็ได้นะอาจจะมีความคิดเห็นที่แตกต่างกัน แตกต่างกันเนื่องด้วยสาเหตุของแต่ละคนแหละ แต่ทีนี้ความแตกต่างกันเนี่ยบางทีเราก็ไม่จำเป็นต้อง มานั่ง เรียกว่ามานั่งทะเลาะกันมานั่งเถียงกันเนาะเพราะความคิดเห็นแต่คนมันแตกต่างกันอยู่แล้ว แตกต่างกันได้แต่อย่าแตกแยกต้องบอกงี้ หรือบางคนเนี่ยเอาพูดถึงเรื่องของมุมเพื่อนร่วมงานเองเนี่ย มันก็จะความคิดเห็นที่แตกต่างกันมีการอึดอัดเกิดขึ้นกับ เพื่อนร่วมงานบ้าง เจ้านายบ้าง เพราะอะไรเห็นไหมคะว่าพระราหูเนี่ยพ่นควันออกมาที่ พระอังคารกับพระอาทิตย์เนี่ย มันก็บอกได้ว่ามันอาจจะเป็นเรื่องของการติฉินนินทาการใส่ร้ายป้ายสีการอิจฉาริษยาก็ได้หรือการพูดจาหลอกลวงก็ได้เหมือนกัน แต่ก็ต้องมองในมุมกลับด้วยนะบางทีตัวเราเนี่ย อาจจะมีการนินทาเจ้านายก็ได้เพื่อนร่วมงานก็ได้เหมือนกัน ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย ถ้า เราไม่ใช่คนนินทาเขาคนอื่นนินทาเราอย่างเงี้ยเราห้ามเขาไม่ได้หรอกหยุดที่ตัวเราเนี่ยไม่ต้องไปโต้ตอบใดๆทั้งสิ้นปัญหาก็ไม่เกิดขึ้นหรือจะเป็น เรียกว่ามันเขานินทาเราแบบ ข้อหาแบบ รุนแรงมาก มีหลักฐานไหมมีหลักฐานแล้วก็เก็บ หลักฐานเอาไปยื่น ก็ได้ไปยื่นดำเนินคดีก็ได้เหมือนกันเพราะเดี๋ยวนี้ ที่ศาลเคยเห็นคำพูดที่ศาลออกมาไหมคำพูดอะไรที่ศาลออกมาน่ะ เราสามารถฟ้องร้องได้นะคะมันก็มีหลายคำเหมือนกันนะลองไปศึกษาดูนะคะก็คือทุกอย่างเนี่ยถ้ามีหลักฐานเราไม่ต้องไปทะเลาะกับใคร มันก็จะไม่เกิดปัญหาเกิดขึ้นเพราะว่าถ้าเราไปทะเลาะกับคนที่พูดจาไม่ดีกับเราเนี่ย ด้วยอารมณ์ของคนสองคนความร้อนมันเข้าหากันมันก็มีโอกาสที่จะเจ็บตัวกันได้แล้วถ้าเขามีอาวุธล่ะ เนี่ยก็เป็นการป้องกันได้เหมือนกันนะคะ รวมถึงบางที เราอาจจะมีการเดินทางอะไรเกิดขึ้น เราก็ต้องระวังเรื่องของอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆเกิดขึ้นได้การเดิน สะดุดหกล้มก็ได้ หรือ เรามีลูกค้าไหม เรามีลูกค้า เราติดต่อลูกค้าไหม ถึงจะไม่ได้ติดต่อลูกค้า ถ้าเราติดต่องานแผนกใดๆก็ตามอาจจะไปแผนกนู้นแผนกนี้ที่ต้องไปสารงานเงี้ย เราเองก็ต้องระมัดระวังนิดนึง ว่าอาจจะมีคำพูดที่เขาพูดจาไม่ดีกับเราหรือพูดจา ไม่ เรียกว่ามะนาวไม่มีน้ำพูดจาห้วนๆพูดจาไม่เพราะเงี้ย เราก็ลองหาวิธีรับมือแล้วกัน แต่ก็ต้องมองมุมกลับด้วยนะ บางทีตัวเราอ่ะ อาจจะพูดจาไม่เพราะได้เหมือนกัน แต่ทุกอย่างนะมีสิทธิ์ที่จะระมัดระวังกันได้ เวลาจะพูดอะไร ออกไปเนี่ย เราคิดก่อนว่าคำพูดเนี้ยมันจะส่งผลกับตัวเราไหมนะคะ ดูที่ตำแหน่งพันธุบ้าง ตำแหน่งพันธุเนี่ยคือเรื่องของคนในครอบครัว เรื่องบ้าน เรื่องรถ เรื่องที่ดิน ที่ทำงาน บางคนเนี่ย อาจจะมีในบ้านคุณเนี่ย ในครอบครัวคุณเนี่ย อาจจะมีข่าวดีเกิดขึ้น แล้วก็มีการช่วยเหลือซึ่งกันและกัน มีการ จะเดินทางไปท่องเที่ยวด้วยกันก็ได้ค่ะ ไปสถานที่สวยๆสวยงาม หรือมีการซื้อของเครื่องใช้ต่างๆ เกิดขึ้นในบ้านก็ได้ หรือมีการตกแต่งบ้านเกิดขึ้นก็ได้ แม้กระทั่งบางคนก็จะมีข่าวดีเรื่องของบ้านรถที่ดินได้นะ แต่จะดีแบบไหน ก็อยู่ที่ สถานการณ์ของแต่ละคนนะคะ ทีนี้อยู่ที่ตำแหน่งปุตตะมั่ง ปุตตะคือบุตรบริวารโปรเจกต์ของคุณเองเนี่ย เป็นดาวอังคาร แต่คิดว่า บุตรบริวารคุณน่ะ จะขยันขันแข็งก็ได้ อาจจะมีความขยันทำงานทำตรงนู้นทำตรงนี้ แต่ทีนี้บางคนนะเวลาขยันก็ขยันมากเกินเหตุ ก็ต้องระมัดระวังเรื่องของ อุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆ ออฟฟิศซินโดรมเอง แม้กระทั่งโปรเจกต์ของคุณน่ะ คุณขยันทำโปรเจกต์คุณมากเลย บางที ดึกดึกแล้วก็ยังไม่นอนอย่างเงี้ย อันนี้ก็ต้องระมัดระวังเรื่องสุขภาพนิดนึงนะคะ ก็ต้องดูแต่ละคนนะ ทีนี้ที่ตำแหน่งอริกันบ้าง ตำแหน่งอริเนี่ยคือ ถ้าเรามองในมุมบวกก่อน มุมบวกคือว่าถ้าคุณเนี่ยจะริเริ่มบุกเบิกอะไรก็ตามเนี่ย ขอให้คุณมีความเชื่อมั่นในตัวเองนะ แล้วก็อย่าใจร้อนด้วย ความรู้ที่คุณมี นะ ใช้เต็มที่ แล้วก็ จะทำอะไรก็ขอความละเอียด มีความรอบคอบเกิดขึ้นน่ะ สิ่งที่คุณทำอ่ะมีโอกาสประสบความสำเร็จเกิดได้นะ แต่ถ้าเรา กลัวว่าทำอะไรไม่ได้ กลัวสิ่งที่คุณทำเนี่ยมันจะไม่ ความรู้เนี่ย ถ้าอะไรที่ไม่รู้เราไปเรียนรู้ได้ พัฒนาได้ มันก็จะเกิดสิ่งดีๆต่อคุณเองนะ แต่ถ้าเรามองในมุมลบบ้าง มุมลบคืออะไร คือปัญหาอุปสรรคโรคภัยคืออะไรบ้างล่ะ ศัตรูเก่า ศัตรูใหม่ คู่แข่งขันทางการค้าเอง เจ้าหนี้ หนี้สินก็ได้ บุคคลอื่น หรือเหตุการณ์ใดเหตุการณ์หนึ่งก็ได้ ที่จะเป็นปัญหาอุปสรรคให้คุณ แต่ตามหน้าไพ่เนี่ยเป็นดาวอาทิตย์กับดาวพฤหัสบดีเนี่ยอาจจะเป็นเรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่ เจ้าหน้าที่รัฐ หน่วยงาน ภาครัฐ ภาคเอกชนเอง หรือตัวบทกฎหมายข้อระเบียบข้อบังคับต่างๆก็ได้ รวมถึงครูบาอาจารย์พระสงฆ์บุคคลที่เกี่ยวข้องกฎหมายได้เหมือนกันนะคะ ก็ให้ดูว่าบริบทเราอะไปเกี่ยวข้องยังไงหรือเปล่านะ แต่ยังไงมองว่าถ้ามีปัญหาอะไร อย่างน้อย คุณก็ยังสามารถแก้ไขกันได้นะ ทีนี้ที่ตำแหน่งปัตตานีกันบ้าง ปัตตานีเป็นดาวอังคารกับดาวพุธเนี่ย คู่นี้คู่วิวาทะคู่ขัดแย้งนะ คนมีคู่เนี่ยระมัดระวังเรื่องการคำพูดเนี่ย มันอาจจะมีการไปทิ่มแทงอะไรต่างๆ พูดแล้วไม่เข้าหูกัน มันก็อาจจะมีการทะเลาะกันได้ การหึงหวงด้วยนะ แต่คนโสดเนี่ยคุณจะเจอคนที่ขยัน ช่างเจรจา แต่เขาจะเป็นคนพูดจาตรงไปตรงมา พูดจาผงผางเอะอะเสียงดัง คุณอาจจะไม่ชอบก็ได้ คือลักษณะเป็นเจอเรียกคู่กัด แต่คุยไปคุยมา เอ้า เกิดถูกใจก็มี แล้วก็คนที่หาคู่ผ่านแอปเหมือนกันค่ะ ดูให้ดีๆนะ มันอาจจะไปถึงเรื่องการพูดจาหลอกลวงได้เหมือนกัน และส่วนคนที่ความรักผิดหวังไปตลอดเนี่ยนะคิดว่าคุณลองไปดูดวงในพื้นเดิมคุณนะเรื่องความรักดีไหมความรักดีก็มีไป แต่ถ้าใครความรักไม่ดีให้ไปโฟกัสเรื่องการงานการเงินการเลี้ยงดูพ่อแม่เถอะค่ะ คุณจะได้ไม่ผิดหวังเรื่องความรักอีก มีเวลาแล้วนี่ เราไปพัฒนาหน้าที่การงานให้เจริญเติบโต ให้ได้ตำแหน่งที่ดีที่สุดที่คุณอยากได้ หาเงินทองได้เยอะคุณก็เที่ยว ไม่จำเป็นต้องไปเปย์ใคร เพราะส่วนใหญ่สายเปย์จะผิดหวังว่าสมหวังนะ แล้วใครที่จะตัดสินใจแต่งงานเนี่ย ลองถามใจตัวเองดีๆนะ ว่าพร้อมที่ทำหน้าที่สามีภรรยากันหรือยัง ครอบครัวคุณครอบครัวเขาต่างชาติต่างศาสนาไหม เพราะแต่ศาสนาเขามีข้อจำกัด นิสัยใจคอ เป็นยังไง ไปด้วยกันหรือเปล่านะคะ ทีนี้ที่ตำแหน่งมรณะมั่ง ตำแหน่งมรณะเนี่ย ก็คือ อาจจะมีตัวคุณเองเนี่ยแหละ ตัวคุณเองนะ หรือบุคคลอื่น เหตุการณ์ใดเหตุการณ์หนึ่งน่ะ ทำให้มีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น มีการเดินทางในต่างถิ่นเกิดขึ้น มีเกณฑ์ห่างกันเกิดขึ้นก็ได้ เนื่องด้วยสาเหตุของตระกูล แต่ทีนี้ตามหน้าไพ่เป็นดาวพุธกับดาวพฤหัสบดีเนี่ย มันก็มองในมุมว่าบางทีบางคนอาจจะเปลี่ยนรูปแบบของ การพูดก็ได้ เราอาจจะสมมตินะ คุณอาจจะเป็นคนพูดจาตรงไปตรงมาเงี้ย คุณอาจจะปรับให้ซอฟต์ลงมา ให้เบาลงมาก็ได้ มันก็เกิดประโยชน์กับคุณเองเนาะ หรือคุณจะปรับเปลี่ยนยังไงของแต่ละคนล่ะค่ะ ว่า จะเปลี่ยนแปลงกันในเรื่องแบบไหน หรือ บางคนน่ะ อาจจะเปลี่ยนแปลงโดยที่การว่า ไปพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้นกว่าเดิม ไปลงคอร์สต่างๆ หรือคุณอาจจะมีการไปเรียนต่อก็ได้ค่ะ บางคนอาจจะจบแค่ อะไรอะปส.อาจจะเรียนต่อปริญญาตรีก็ได้ เห็นไหมการเปลี่ยนแปลงเนี่ยทุกอย่างเนี่ยอยู่ที่ตัวทุกคนว่าจะเปลี่ยนแปลงในรูปแบบไหน ถ้าเรามองในมุมลบบ้างมุมลบก็คือ มรณะเนี่ยปัญหาอุปสรรคโรคภัย ตัวคุณเองก็ได้ บุคคลอื่นหรือเหตุการณ์ใดเหตุการณ์หนึ่งเนี่ย เป็นปัญหาคุณ แล้วก็ ทำให้คุณไม่สบายได้เหมือนกัน ทีนี้หน้าไพ่เป็น ดาวพุธ กับดาวพฤหัสบดีก็มองว่าอาจจะเป็นเรื่องคำพูดก็ได้หรือความคิดของเราเองเนี่ย ก็สามารถเป็นปัญหาได้เพราะว่าบางคนน่ะ มีความคิด เรียกว่าสับสนน่ะ เดี๋ยวเอาเดี๋ยวจะทำเดี๋ยวไม่ทำเงี้ยมันก็เป็นปัญหาได้เหมือนกัน รวมถึงพฤหัสบดีเนี่ยก็อาจจะเป็นเรื่องของตัวบทกฎหมายข้อระเบียบข้อบังคับก็ได้หรือหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนก็ได้ครูบาอาจารย์พระสงฆ์บุคคลที่เกี่ยวข้องกฎหมายก็ได้ที่จะเป็นปัญหาต่อคุณนะคะก็ต้องมาดูของแต่ละคนนะ ทีนี้ดูที่ตำแหน่งสุภาพบ้างตำแหน่งสุภาพคือ คุณพ่อหรือเจ้านายผู้หลักผู้ใหญ่นะ อาจจะมีการเดินทางไปปฏิบัติธรรมก็ได้ หรือเขาอาจจะมี ฝันเห็นอะไรแปลกๆหรือ สื่อสารสัมผัสเรื่องพวกสิ่งลี้ลับเร้นลับได้เหมือนกันนะแต่ทีนี้อันนี้มันก็ความเชื่อส่วนบุคคลเนาะ หรือบางคนน่ะ อาจจะเป็นการสนใจในเรื่องของ สิ่งที่ เป็นพวกเรื่องของมนุษย์ต่างดาวไหม หรือไปสนใจเรื่องนวัตกรรมเทคโนโลยีใหม่ๆก็ได้หรือบางคนเนี่ยเขาอาจจะคิดค้นพบ พวกนวัตกรรมใหม่ๆเกิดขึ้นได้เหมือนกันหรือเขาอาจจะมีเรื่องของอะไรอะ ถ้าโดยอาชีพเขาเป็น อย่างเป็นนักเขียนเขาอาจจะค้นพบว่า เขาอาจจะเขียนนิยายเปลี่ยนใหม่เขียนนิยายในเรื่องของ ไม่ใช่นิยายพวกโรแมนติกละอาจจะเป็นนิยายหนังผี หรืออะไรก็ได้ค่ะที่เกี่ยวพวกนี้หรือนิยาย เกี่ยวเรื่องต่างดาวก็ได้เหมือนกัน รวมถึงบางคนน่ะ ตำแหน่งหน้าที่การงานคุณน่ะอาจจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นก็ได้เปลี่ยนแปลงในรูปแบบไหนเนี่ยก็ต้องดูที่สถานการณ์ของทุกคนนะบางคนน่ะคือ ตำแหน่งคุณน่ะจะต้องไปประจำอยู่ที่ต่างถิ่นต่างแดนอย่างเงี้ย แม้กระทั่งการ connection คุณเองอ่ะอาจจะได้ connection กับ หน่วยงานภาครัฐก็ได้ ภาคเอกชนก็ได้หรือคนต่างถิ่นต่างแดนก็ได้เหมือนกันนะคะก็ต้องดูตามสถานการณ์นะว่าเป็นไงบ้าง ทีนี้ที่กัมมะเนี่ยเรื่องการงานคุณเนี่ย เป็นดาวจันทร์กับดาวพระราหู แสดงว่าการงานคุณน่ะคิดว่า อาจจะมีความอึดอัดเกิดขึ้นในเรื่องการงาน อึดอัดยังไงเนี่ย ก็ต้องดูที่บริบทของแต่ละคนว่า เจ้านายทำงานยังไง หรือเพื่อนร่วมงานเราก็ได้ ก็ต้องดูตามสถานการณ์นะ หรือบางคนเนี่ยการงานคุณเกี่ยวกับทวงหนี้ไหม มันอาจจะเป็นการไปทวงหนี้อะไรต่างๆนี่ก็อาจจะมีความอึดอัดที่ว่าไปเก็บหนี้ ไม่ได้ก็มีใช่ไหม หรือการงานคุณไปเกี่ยวข้องในเรื่องของ การเดินทางติดต่อสื่อสารกับคนต่างถิ่นต่างแดนไหม หรือการงานคุณเกี่ยวข้องของพวกออนไลน์ทั้งหลายเนี่ย คุณเองก็ต้องดูดี เพราะการเกี่ยวข้องออนไลน์บางที คุณเป็นแอดมินอย่างเงี้ย การ ใช้คำพูดต่างๆเนี่ย บางทีเราอาจจะมีความอึดอัด คือเราอาจจะไปเจอลูกค้าที่พูดจาไม่ดีกับเรา บางทีเราก็ไม่อยากตอบคำถามอะไรก็ได้นะคะ ก็ต้องดูที่หน้างานแต่ละคนนะ ทีนี้ในเรื่องการงานเนี่ยเราก็มองว่าบางคนเนี่ย ทำงานมานานแล้ว อยากจะออกจากงาน มาทำธุรกิจของตัวเอง อันนี้คือใจเย็นก่อนนะ อย่าเพิ่งออก คุณลองไปดูดวงก่อนว่าในพื้นเดิมคุณนะ เรื่อง ดวงเนี่ย มีเขาเรียกว่ามีดวงเป็นเจ้าของธุรกิจไหมถ้ามีก็ทำแล้วดูเรื่องหุ้นส่วนกับบริวาร แต่ถ้าดวงคุณต้องเป็นลูกน้องเขาเนี่ย ก็นำเงินเก็บไปซื้อเป็นธรรมบัตรสลากกองทุนรวมหรือออมทองก็ได้ แต่ทุกการลงทุนคุณต้องศึกษารายละเอียดให้ดีๆนะ ไม่แนะนำของกู้ ส่วนใครที่จะ ลาออกแล้วมาทำธุรกิจของคุณพ่อคุณแม่เนี่ย คุณก็ต้องตั้งใจ คุณต่อยอดสำเร็จธุรกิจแบบนี้เจริญรุ่งเรืองถึงรุ่นลูกรุ่นหลานได้ ส่วนใครที่จะ ธุรกิจคุณมีปัญหาเนี่ย คุณก็กลับมามองที่ปัญหาคุณว่าเกิดจากอะไร เกิดจากตัวเราไหม เช่น ความขยัน ความเอาใจใส่ในธุรกิจเราเนี่ยน้อยลงไปหรือเปล่า ให้ลองเปรียบเทียบตอนที่ธุรกิจคุณรุ่งเรือง คุณมีวิถีชีวิตการทำงานแบบไหน หุ้นส่วน บริวารแต่ละแผนกมีการยักยอกภายในไหม ตัวผลิตภัณฑ์เอง ปัจจัยภายนอกเป็นสิ่งที่เราไม่สามารถคาดเดาได้ แต่ปัจจัยภายในเป็นสิ่งที่คุณสามารถปรับปรุงเปลี่ยนแปลงแก้ไขได้ ก็คือตัวบุคคล ตัวผลิตภัณฑ์ การตลาด ระบบวิธีการทำงานต่างๆ หรือจะนำเทคโนโลยี นวัตกรรมใหม่ๆ เข้ามาช่วยใช้ด้วยก็ได้นะคะ ทีนี้ที่ตำแหน่งราพะบ้าง ตำแหน่งราพะเนี่ยเป็นดาวอาทิตย์กับมฤตยู ราพะคือเรื่องของลาภผล อาจเป็นเรื่องของการเสี่ยงโชคก็ได้ หรือ เป็นของกินของใช้ของสวยของงามตำแหน่งที่งานก็ว่าไป อันนี้เป็นมฤตยูกับอาทิตย์ก็มองว่าลาภผลคุณน่ะ ได้จากเรื่องการงานคุณเอง หรือได้จากการที่ มีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นแบบกระทันหัน หรือได้จากนวัตกรรมเทคโนโลยีก็ได้ค่ะ หรือบางคนเนี่ยได้จากสิ่งที่ไม่คาดคิดน่ะ อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าสิ่งที่ไม่คาดคิดของแต่ละคนคือเรื่องอะไร บางคนน่ะอาจจะได้เป็นเรื่องของตำแหน่งหน้าที่การงานก็ได้ หรือชื่อเสียงความโดดเด่นก็ได้นะคะ ทีนี้ที่ตำแหน่งวินาศบ้าง วินาศนี่คือ สิ่งที่ช่วยเหลือเกื้อกูลคุณได้ คืออะไรล่ะ คนใกล้ตัว หน้าไพ่ เป็นดาวศุกร์กับดาวมฤตยูเงี้ย อาจจะเรื่องของสถาบันการเงินก็ได้ เรื่องเงินก็ได้ เงินสด มฤตยูก็อาจจะเป็นเรื่องของเนี่ย นวัตกรรมเทคโนโลยีต่างๆ หรือสิ่งลี้ลับก็ได้ หรือบางคนมีความสามารถพิเศษ ศาสตร์ลี้ลับเองก็ได้เหมือนกัน ช่วยคุณช่วยยังไงเนี่ย คือก็ต้องดูที่สถานการณ์ของทุกคน คนที่เข้าไปเกี่ยวข้องตรงนั้นนะ แต่ทีนี้ถ้ามองในมุมลบบ้าง วินาศคือปัญหาอุปสรรคโรคภัย คือใครล่ะ บุคคลที่กล่าวถึงเมื่อกี้เนี้ยทั้งหมดเนี่ย สามารถเป็นปัญหาอุปสรรคให้คุณได้เหมือนกัน แต่ทีนี้เราก็รู้ว่าบริบทเราไปเกี่ยวข้องในด้านไหน ก็ลองไป ปรับ ดูของแต่ละคนนะคะ ทีนี้เรื่องสุขภาพสิ่งที่ต้องระมัดระวังก็มีเรื่องอะไรบ้าง มึนหัว เวียนหัว บ้านหมุน ความเครียด สายตา ความดันเบาหวาน เลือด หัวใจ แขน ปาก ท้อง กระเพาะ สะโพก ต้นขา เท้า ความจำ โรคซึมเศร้า โรคอัลไซเมอร์ คอ หลอดลม ก้น ก้นกบ มดลูก ต่อมลูกหมาก โรคภายใน โรคที่เกี่ยวกับดาวมฤตยูนะคะ ทุกคนมีการตรวจสุขภาพร่างกายประจำปีด้วยใช่ไหม ลองสังเกตเรื่องของน้ำตาลไขมันดูว่าสูงไหม ถ้าสูงก็ถึงเวลาออกกำลังกายละ ออกแบบไหนก็ได้ ที่ทุกคนชอบ ทุกคนถนัด แต่น้าแนะนำว่าการเดินวันละ5วันละ 30 นาทีนะคะ สัก 6 เดือน คุณทดลองดูนะ ถ้า น้ำตาลไขมันลดลงเนี่ยก็จะเป็นมาตรฐานในการเดิน ในการใช้ชีวิตได้ เพราะเราเข้าสังคมผู้สูงอายุแล้ว ส่วนคนที่ร่างกายแข็งแรงเนี่ย ถ้าน้ำตาลไขมันปกติร่างกายแข็งแรงนะ เราก็ต้องออกกำลังกายเหมือนกันแหละ เพื่อเป็นการให้ ร่างกายข้างในเราเนี่ย ได้มีการทำงานที่ แข็งแรงขึ้นไปอีกนะคะ ก็ลองดูของแต่ละคนนะ ทีนี้เราจะใช้ไพ่นี้กัน ใช้ไพ่มหัศจรรย์ มาเปิดว่าไพ่เนี่ยเขาอยากจะแนะนำให้คุณไปทำบุญที่ไหนกันนะคะ เดี๋ยวมาดูกันค่ะ เขาบอกให้คุณท่องคาถามหาจักรพรรดิของหลวงปู่ดู่ พรหมปัญโย เนาะ ใบที่สองให้คุณไปไหว้พระศิวะ ขอเรื่องการงานการเงินพ้นทุกข์หายเจ็บป่วย ใบที่สามให้คุณกรวดน้ำแผ่บุญ กุศล ทีนี้ใครจะทำตามไพ่แนะนำก็ได้ค่ะ ไม่ทำก็ได้ไม่เป็นไร เพราะว่า เอาที่คุณสะดวกเนาะ หรือ ไปไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณเคารพนับถือค่ะ ได้บุญเหมือนกันหมด แต่อาจจะมีบางคนที่ไม่สะดวกไปทำบุญโดยที่วิธีใช้เงินเนี่ย เพราะว่าด้วยเรียกว่า ค่าใช้จ่ายต่างๆเยอะ ภาระเยอะ มาอาจมีเงิน เรียกว่าจำกัดอยู่แล้วเนี่ย เราก็มีบุญที่ทำโดยที่ไม่ต้องใช้เงินก็ได้ค่ะ คือคิดดีพูดดีทำดี การดูแลบุปการี เปิดบทสวดมนต์ในบ้านก็ได้ แต่ทีนี้ไม่ต้องไปเปิดเผยแผ่เพื่อนบ้านนะ เดี๋ยวมีปัญหา ตัวคุณเนี่ยสวดมนต์ก็ได้ นั่งสมาธิก็ได้ วันละ5นาที 10นาทีเนี่ย สะสมไว้ค่ะบุญน่ะ สะสมไว้ทีเล็กทีละน้อยเนี่ย เดี๋ยววันหนึ่งมันจะเพิ่มขึ้นมากมาเพิ่มขึ้นมาเยอะ แรงกายไปเป็นจิตอาสาก็ได้ เอา ที่ไหนก็ได้ที่คุณสะดวก บุญกุศลเนี่ยมีอยู่รอบตัวคุณหมด แต่คุณเนี่ยจะหยิบยกบุญแบบไหนขึ้นมาทำ แต่ขอเพียงเดียวว่าอย่าห่างบุญ อย่าทิ้งบุญ บุญเนี่ยจะเป็นปัจจัยหนึ่งที่ทำให้เกิดสิ่งดีๆ และเกิดปาฏิหาริย์กับทุกคนได้นะคะ ทีนี้ก็มาพูดถึงการดูดวงบ้าง อันนี้คือเป็นประสบการณ์ของน้าเองเนาะ คือ 20 ปีที่แล้วเนี่ย ดูดวงไม่เป็น แล้วก็ไม่ได้เรียนโหราศาสตร์ ผลปรากฏว่าไปนั่งดูดวงเนี่ย เขาก็ทักว่ามีเคราะห์ต้องสะเดาะเคราะห์นะ ต้องตัดเล็บตัดผมใช้เงินอีก 3,000 ซึ่งเราไม่ได้เชื่อการสะเดาะเคราะห์แบบเนี้ย เราก็ไปทำบุญถวายสังฆทานปกติแหละ แล้วก็สวดมนต์นั่งสมาธิเงี้ยมาหลายปีมาก ผลปรากฏว่ามีปัญหาเกิดขึ้น แต่ผ่านพ้นปัญหาตรงนั้นมาได้ มีคนให้ความช่วยเหลือ ก็เลยคิดว่าน่าจะเกิดจากบุญกุศลที่เราทำนี่แหละ อันนี้เป็นความเชื่อส่วนตัวนะคะ ก็ว่าถ้าคุณไปเจอในลักษณะแบบนี้ ก็แนะนำว่าให้คุณไปทำบุญ กลับไปไหว้คุณพ่อคุณแม่เนี่ย ไปขอพรท่านเนี่ย ไปล้างเท้าท่านก็ได้ค่ะ นำน้ำล้างเท้าเนี่ย มาอาบ หรือผ้าถุง ค่ะ นำมาครอบตั้งแต่หัวจรดปลายเท้าได้เหมือนกัน ชายผ้าถุงพกไว้ในกระเป๋าสตางค์ได้เหมือนกัน แต่อันนี้คือเป็นความเชื่อของคนโบราณนะคะ แต่นั้นคิดว่าทดลองทำดูก็ได้นะ เพราะอะไร คุณไม่ต้องไปเสียเงิน ไม่ต้องไปถูกใครเขาหลอก และสิ่งที่ใกล้ตัวพวกคุณคือ การสวดมนต์ การนั่งสมาธิ อันเนี้ยจะต้องใช้ระยะเวลาในการปฏิบัตินะก็ขอแนะนำเรื่องการนั่งสมาธิด้วยกันค่ะ เพราะว่าหลักสูตรที่น้าศึกษามาเนี่ยเป็นของหลวงพ่อวิริยังวัดธรรมมงคลนะคะ และหลวงพ่อเขาก็ได้จัดตั้งสถาบัน พลังจิตานุภาพเนี่ย อันเนี้ยสถาบันเนี้ยลองเข้าไปเสิร์ชดู เพราะว่าหลวงพ่อมีหลายสาขามาก ถ้าใครสนใจก็เข้าไปศึกษากันดูค่ะ เขาจะมีการเดินจงกรม มีการนั่งสมาธิ บริกรรมคำว่าพุทโธเอาไว้ที่ไหน เขามีที่เลือกคือหน้าผาก หัวใจ ท้อง คุณชอบเอาไว้ส่วนไหน คุณไว้ส่วนนั้น จะเดิน จะนั่ง จะยืน จะนอนเนี่ยทำได้หมด คุณก็ทำกันไว้วันเล็กวันน้อยอ่ะ เหมือนการหยอดกระปุกออมสินค่ะ วันหนึ่งกระปุกออมสินเนี่ยเต็ม บางทีไม่ทันเต็มอ่ะ ทุกคนมีของเก่า กระปุกออมสินเนี่ยจะถูกเบิกใช้โดยอัตโนมัติ มาช่วยเหลือคุณเวลาคุณเกิดปัญหาเกิดขึ้น จะช่วยเหลือได้อย่างไร คนที่ปฏิบัติจะรู้ ส่วนใครเป็นโรคนอนไม่หลับ โรคเครียดต่างๆเนี่ย เวลานอนเนี่ยคุณพุทโธไปเรื่อยๆค่ะ โรคต่างๆเนี่ยจะค่อยๆคลี่คลายไปทางที่ดีได้ ทีนี้ก็ขอพูดเรื่องกรรมนะคะ กรรมเนี่ยมี2ประเภท คือกรรมดี กรรมไม่ดี กรรมคืออะไร กรรมคือการกระทำ กรรมของเราคือการกระทำของเรา ไม่มีใครสามารถแก้กรรมให้เราได้ นอกจากตัวเราเอง โดยวิธีไหน ตามหลักศาสนาที่แต่ละคนนับถือ หลักคำสอนพระเจ้า ศีลห้า การสวดมนต์ การนั่งสมาธิ สิ่งต่างๆเหล่านี้ จะทำให้สิ่งที่คุณเจอเบาบางลงไป และเกิดสิ่งดีๆกับตนเอง แต่ทุกคนน่ะจะเชื่อจากปากนะอย่างเดียวไม่ได้หรอก ทุกคนน่ะต้องใช้หลักการวิทยาศาสตร์เข้าช่วยคือการทดลอง สุดท้ายเนี่ยชีวิตคือการเดินทางนะคะ ถนนของทุกคนเนี่ยไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบ ถ้าทุกคนสู้เต็มที่ทำหน้าที่ของตัวคุณได้ดีที่สุด ต่อให้คุณเจอปัญหาหนักๆแค่ไหนทุกคนสามารถเอาตัวรอดกันได้ ปัญหาอุปสรรคที่คุณเจอเนี่ยเป็นแบบทดสอบนะ ถ้าคุณผ่านกันไปได้จะเป็นการพัฒนาตัวคุณเองขึ้นไปอีกระดับหนึ่ง จะทำให้คุณแกร่งขึ้น เก่งขึ้น ใจก็แกร่ง ก็ขอฝากทุกคนจงรักษาศีลสวดมนต์นั่งสมาธิ ตามวันเวลาที่คุณสะดวก จะช่วยมีสติในการแก้ไขปัญหาต่างๆได้ ก็เจอคลิปหน้านะคะ ขอขอบคุณทุกคนค่ะที่เข้ามา ชมคลิปกดติดตาม กดแชร์ต่างๆ ก็ขอทุกคนเนี่ยพบแต่ความดีไม่ความทุกข์นะคะ ขอบคุณค่ะ